ทีนี้วัฏฏะสงสารวัฏฏะสงสาร เวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกนี่ เรียกว่าวัฏฏะสงสารในภาษาคน ตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกวนเวียนอยู่นี่เรียกว่าวัฏฏะสงสารในภาษาคน ทีนี้ถ้าว่า เป็นภาษาธรรม มันเป็นการเวียนว่ายทางจิตเวียนว่ายของจิต ไม่เกี่ยวกับตาย เข้าโลงหรอก อย่างนี้ยังมีชีวิตอยู่ ในระยะหนึ่งก็คิด จะได้จะเอาจะเป็นก็กระทำไป เป็นเรื่องของกิเลสเกิดความอยากได้ด้วยอวิชชา ก็ทำไปนี่เรียกว่าเป็นส่วนของกิเลส ขั้นกิเลสทำไปเสร็จแล้วก็กระทำกรรม กิเลสเป็นเหตุให้กระทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าทำกรรม นี่ก็เป็นส่วนของกรรม ขั้นกรรมทำเสร็จแล้วมันก็เป็นส่วนของผลกรรมคือวิบาก ได้รับผลของกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มีความคิดต่อไปใหม่เป็นธรรมดา มาได้มาหรือไม่ได้มาหรือได้มาดีได้ไม่ดีอะไรก็ตามมันจะมีความคิดอย่างใหม่ต้องการอย่างใหม่ ตามสมควรแก่ผลที่ได้มันจึงมีการคิดอีกต้องการอีก แล้วกระทำอีกได้ผลอีก ได้ผลอีกก็คิดอีกกระทำอีกได้ผลอีก หนึ่งรอบก็คือหนึ่งวัฏฏะวัฏฏะสงสารหนึ่งรอบวันหนึ่งมีได้หลายรอบคิดจะทำแล้วทำแล้วได้ผลของการทำ แล้วก็คิดจะทำอีกอันนี้ครบรอบ ครบรอบวงจรอย่างนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสารรอบหนึ่ง ในคนคนหนึ่งมีได้หลายรอบในวันหนึ่งหนึ่ง วัฏฏะสงสารนับไม่ไหวนับไม่ไหวเหลือที่จะนับได้เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่ เพราะวันหนึ่งก็ทำได้หลายรอบแล้วเดือนหนึ่งปีหนึ่งจะทำได้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นนะ วัฏฏะสงสารนี่ดูให้ดี อ้าวสมมติว่าอยากจะมาวัด เป็นความอยาก ก็เดินมาก็เป็นการกระทำ แล้วก็ได้รับผลอะไรในการมา ก็เรียกว่าวิบาก พอใจหรือไม่พอใจ มันก็มีความคิดต่อไปว่าจะทำอะไรต่อไปอีก หรือถ้าไม่พอใจที่นี่ก็จะไปคิดไปที่อื่นอีกก็ไปอีกก็ได้รับผลอีก นี่ทุกเรื่องที่มันเป็นความคิดเพราะความเห็นแก่ตัวกูเห็นแก่ของกูนี่ ความคิดนี่จัดเป็นกิเลส นี่ก็มีการกระทำตามหน้าของกิเลส แล้วก็ได้รับผลตามสมควรแก่การกระทำ เวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกวัฏสงสาร คำว่าเกิดใหม่คำว่าเกิดใหม่ ตามภาษาคนหมายว่าตายแล้วเข้าโลงแล้วไปเกิดใหม่ ในภาษาธรรมก็แปลเปลี่ยนความคิดเรื่องตัวกูของกู ตัวกูของกูตัวกูเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องใหม่ ก็มันเป็นเรื่องเกิดใหม่แห่งตัวกู เรียกว่าเปลี่ยนอุปาทาน เปลี่ยนอุปาทานของตัวกูเป็นตัวกูอย่างอื่นแล้วก็เรียกว่าเกิดใหม่เกิดใหม่วันหนึ่งเกิดใหม่ได้หลายหนอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างโน้น นี่เป็นอย่างเดียวอย่างเดียวแต่ให้มากขึ้นไปให้ดีกว่าขึ้นไปมันก็เป็นเกิดใหม่